หลงก้าวร้าวแล้วหลง กัดแรงมากเลยอะ โอ้ย กัดดึง หลง กัดแรงไปลูก อย่าไปกัดชิงช้างขนาดนั้น หลง โอ้ย ตายแล้วชิงช้างน่ะ หยุด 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 อย่ากัดแรงขนาดนั้น อย่ากัดแรงขนาดนั้น กัดแรงไปหลง มันเจ็บ เออ อย่ากัด มานี่ มานี่ อย่ากัด <laughs> โอ้ โอ้ ตาย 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 ช้างอย่ายอม โอ้ย อย่ากัดแรงขนาดนั้น หลง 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 แฮงโพด หลง หลง ปล่อย อย่ากัดแรงขนาดนั้นลูก พอก่อน พอก่อน พอ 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 อ่ะ ช้างซอยแม่เลยลูก ช้างซอยแม่เลย หลงมันเกินไปแล้วนี่ มันก้าวร้าวไปละ หลงหยุด เอา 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 จะมากัดแม่ไม่ได้ มันเจ็บ เออ